อะไรอ่ะ หลับตา
กี่ปีแล้วที่เราเป็นเพื่อนกันมา เมื่อลองคิดคำนวณดูกันนานๆ จะเดือดร้อนจะกังวลจะเบิกบานก็ไม่พ้นมาบรรยายให้กันฟัง
เนทไปคิดนะ
ปีแล้วที่เรามานั่งมองตา ได้ทะเลาะและเฮฮาด้วยกัน คืนนานแล้วที่เธอเดินอยู่ข้างฉัน อยู่อย่างเพื่อนกันมันนานพอแล้วก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนจะเหมือนเก่าจะยอมรับไหม ถ้าวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอว่าแฟนก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับที่ทางเข้ามาชิดและใกล้กันยิ่งกว่าที่เคยให้เป็นเหมือนเขาแบบว่าคนที่เขารักกัน กิจวัตรประจำวันที่ผ่านมาก็ไม่พ้นต้องเป็นเธอที่ยุ่งเกี่ยวเท่าที่เห็นก็มีแต่เธอแค่คนเดียวให้คิดถึงและไว้ใจได้ทุกที กี่ปีแล้วที่เรามานั่งมองตา ได้ทะเลาะและเฮฮาด้วยกัน คืนนานแล้วที่เธอเดินอยู่ข้างฉัน อยู่อย่างเพื่อนกันมันนานพอแล้วก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนจะเหมือนเก่าจะยอมรับไหม ถ้าวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอว่าแฟนก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับที่ทางเข้ามาชิดและใกล้กันยิ่งกว่าที่เคยให้เป็นเหมือนเขาแบบว่าคนที่เขารักกัน
เทควันโดนะครับ หอมหอมเชียว เฮ้ย ลอรี่ เอามาให้
ไม่เอา
อยู่อย่างเพื่อนกันมันนานพอแล้วก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนจะเหมือนเก่าจะย ฉันและเธอจะลองขยับที่ทางเข้ามาชิดและใกล้กันยิ่งกว่าที่เคยให้เป็นเหมือนเขา แบบว่าคนที่เขารักกัน
ไม่อยากได้ว่าอยากได้ผมแก
ไหม ถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนเธอเหมือนเก่าจะยอมรับไหม ถ้าวันพรุ่งนี้ จะเรียกเธอว่าแฟน จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับที่ทางเข้ามาชิดและใกล้กันยิ่งกว่าที่เคยให้เป็นเหมือนเขา แบบว่าคนที่เขารักกัน
ไม่รับคือตอนแรกจะมา หาแต่ก็เลยแบบ คิดถึงก็บอกคิดถึง
ไม่ได้คิดถึงแต่ประเด็นคือเตียงแก
นอนด้วยกันเพราะว่า ทีมกับเติ้ลไง
จ้านี่คือเตียงของแก
อ้าวเหรอ ไม่ก็ เดี๋ยวน้องเหงา น้องเหงา
น้องไม่ได้อยากนอนด้วยเลย
เอ้ยโอ้โหแรงข้างล่างอีกแล้ว ข้างล่างเหรอเจมส์
พอแล้ว
ถึงแล้วครับ Good morning ถึงแล้ว อืม
ใช้เวลานานแค่ไหนเนี่ยกว่าจะมาถึงตรงนี้
ถึงแล้วครับอ่อนชั่วโมงหนึ่งครับผม
เหนื่อยไหมครับ
นอนเพลินเลยนะครับคุณ เหนื่อยใช่ไหม อืม มาไปนอนต่อปะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม
งั้นคุณก็มานวดให้ผมเลยครับผมนวดไม่เป็นเนี่ย คุณชอบอ่อยทุก
ผมอยู่ที่
มาอ้อยมาอ้อยอย่างเงี้ยแล้วพอผม
ไม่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 ผมจะบอกว่าผมผมคิดชั่วโมง
พูดแล้ว รัก
ละสามร้อย
ไหม
ฮะ
สามร้อย ได้เลยครั้งคืนเท่าไหร่
หมายถึงนวดครั้งครั้งคืนใช่ไหม
ใช่จะไม่ต้องกลับบ้านไงมันเคอร์ฟิวคุณนี่
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
คุณจะกลับได้ไง ตอนเย็นอย่างเงี้ยอ่ะ
โอ้โหถ้านวดทางคืนก็น่าจะประมาณแบบเป็นหมื่นละมั้งเนี่ยดีนะเนี่ย
เออ แล้วถ้าย้ายทะเบียนบ้านอ่ะ
อย่าพึ่งไปรักใครอย่าพึ่งไปชอบใครอย่าพึ่งยอมใครนะจากฉัน
งงวะงง ยังไงฮะ
งงมาก